เราสองคนอยู่ด้วยกันมา15 ปีแล้วค่ะ
เสน่หาชั่วข้ามคืนกลายเป็นความขมขื่นชั่วนิรันดร์
<laughs> ใช่ธงลาคอสอันนี้ไหมคะ ใช่ไหมใช่ธงลาคอสอันนี้ไหม ก็อันเนี้ยหนิงจองเอาจองต้องจองข้ามปีค่ะเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราเดินเข้าช็อปไปแล้วเราจะได้เลยเพราะว่าทางช็อปเขาจะออกคอลเลกชันเนี้ยมาแค่ปีละครั้งเท่านั้น ตอนนี้ก็ทางช็อปเพิ่งส่งข้อความมาค่ะว่าจะออกคอลเลกชันใหม่ช่วงเดือนตุลาช่วงออกพรรษานะคะส่วนถามว่าหนิงซื้อที่ไหนหนิงซื้อช็อปกฐินทั่วไปอะค่ะ
ต้องบอกว่า ไม่มีอีกแล้วค่ะคุณลุงอาร์ตนะคะที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับพวกเราชาวโซเชียลค่ะต้องยอมรับนะคะว่าชาวโซเชียลตอนนี้เนี่ยก็ยังเสียใจไม่น้อยกว่าคุณหนิงเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของดาวติ๊กต็อกชื่อดังอย่างคุณหนิงอรพันธ์เหล็กกล้าที่มีผู้ติดตามมากกว่า 700,000 คนนะคะออกมาโพสต์คลิปสุดเศร้าค่ะก็อย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบมาบ้างแล้วนะคะกับการเสียชีวิตของสามีต่างวัยนั่นก็คือลุงอาร์ตหรือว่าครูอาร์ตชาญวินเหล็กกล้าข้าราชการครูค่ะสาขาวิชาช่างกลโรงงานวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ โดยทางด้านของคุณหนิงเองค่ะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของลุงอาร์ตเนี่ยมีการจากไปอย่างกระทันหันเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งการเสียชีวิตในครั้งนี้ต้องยอมรับนะคะว่าไม่มีใครได้ตั้งตัวแล้วคุณลุงเองเนี่ยก็จากไปอย่างกระทันหันแล้วก็ไม่มีวันกลับแล้วค่ะสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากแล้วก็สร้างความเสียใจให้กับ FC ที่ได้รู้ข่าวจริงๆค่ะโดยเฉพาะผู้ที่เป็นภรรยาของคุณหนิงอรพันธ์เองเนี่ยก็อยู่ในอาการโศกเศร้า หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแท้จริงแล้วตกลงอ่ะที่เศร้าๆอยู่ในโซเชียลเนี่ยเขาสองคนคือใครกันแน่ คือต้องบอกว่าสำหรับลุงอาร์ตแล้วก็คุณหนิงค่ะเป็น TikToker ชื่อดังนะคะที่แจ้งเกิดมาจากการลงคลิปแกล้งกันหยอกล้อกันอดิฉันเองก็เป็น FC ทั้งคู่เหมือนกันนะคะทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักที่มีอายุห่างกันถึง20 ปีค่ะแล้วคลิปแจ้งเกิดคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่มีคนถามคุณหนิงถามทั้งคู่เนี่ยถามว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันมากี่ปีแล้ว คุณหนิงก็มีการหยิบยกคำถามเหมือน Q&A ที่เข้ามาถามขึ้นมาแล้วก็ตอบกลับค่ะบอกว่าเราสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมา15ปีแล้วทางด้านของคุณลุงที่อยู่ในคลิปค่ะก็ฟังที่คุณหนิงพูดนะคะก็มีการสวนกลับทันควันเลยค่ะบอกว่า เสน่หาชั่วข้ามคืนความขมขื่นชั่วนิรันดร์ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของคุณหนิงเนี่ย เห็นว่าคลิปตอบคำถามทั่วไปมันก็ดูกวนๆมันก็ดูน่ารักดีก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปนี้แหละค่ะลงไปในโลกโซเชียลหรือว่าลงไปใน TikTok นะคะในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าดังแล้วค่ะแล้วกลายเป็นว่าคลิปนี้เรียกเสียงหัวเราะกลายเป็นไวรัลที่คนดูเป็นล้าน11 13ล้านตั้งตอนนั้นค่ะเป็นคลิปที่หลายๆคนฮือฮาและชื่นชอบมากๆเลยค่ะแล้วมีคนถามคุณหนิงอีกนะคะมันมีแค่อีกหลายคลิปเหมือนกันค่ะที่เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลที่ทำให้คนรู้จักเขาทั้งสองคนนะคะมีคลิปนึงค่ะที่คุณหนิงเนี่ย เหมือนว่าเขาทำ Q&A ทั่วไปมีคนมาถามเนี่ยแหละค่ะมีคนถามคุณหนิงบอกว่าธงลาคอสเนี่ยซื้อที่ไหนครับ ซึ่งคุณหนิงก็เข้ามาตอบกลับเหมือนกันค่ะบอกว่าอ๋อใช่ธงอันนี้ไหมคะธงเนี้ยธงที่อยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหมคะไอ้ธงอันเนี้ยหนิงจองเอาไว้คือจองเนี่ยต้องจองข้ามปีนะไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะเดินเข้าช็อปไปแล้วเราจะไปซื้อได้เลยนะเพราะว่าทางช็อปเขาเนี่ยเขาจะออกคอลเลคชันเนี้ยมาแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นตอนนี้ก็ทางช็อปเนี่ยเพิ่งจะส่งข้อความมาค่ะว่า จะออกคอลเลกชันใหม่ในช่วงเดือนตุลาแต่ธงเนี้ยจะออกในช่วงประมาณออกพรรษานะจะมีแค่ปีละครั้งส่วนคำถามที่ว่าหนิงเนี่ยไปซื้อธงนี้มาจากที่ไหนหนิงซื้อที่ช็อปกระถินทั่วไปค่ะแท้จริงแล้วไอ้ธงเนี่ยคุณผู้ชมค่ะที่มีคนถามคุณหนิงเนี่ยมันคือธงกระถินค่ะหลายๆคนคิดว่าเป็นยี่ห้อลาคอสนะคะทำให้คลิปดังกล่าวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากลายเป็นไวรัลแล้วก็หลายคนติดตามเธอแล้วก็ลุงอาร์ตทำให้ทั้งคู่แหละค่ะเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วหลายๆคนนะคะที่เครียดหรือว่ารู้สึกว่าห่อเหี่ยวเหลือเกินช่วงเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคก็ได้คลิปของสองคนนี้แหละค่ะฮิวใจตัวเองเพราะว่าดูไปก็มีความสุขไปนะคะแล้วสองคนเนี่ยมักจะมีการทำคลิปแกล้งกันหยอกล้อกันไม่รู้ไปสรรหามุกมาจากไหนค่ะเป็นความตลกที่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นไวรัลอยู่หลายคลิปนะคะแล้วคลิปแต่ละคลิปเนี่ยคนดูเป็นล้านในตอนนั้นนะคะแล้วมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เคยดูเหมือนกันคุณผู้ชมได้เรียกได้ว่าช่อง TikTok อ่ะปลิวไปเขาก็สร้างช่องใหม่ขึ้นมาแล้วโหเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นลุงแบบก็ชอบแกล้งลุงกันนะคะลุงเองก็ดูมีความสุขนะคุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นว่ามีแฟนคลับติดตามคู่นี้อย่างมากแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องยอมรับว่าผู้ติดตามตอนนี้เยอะมากๆและผู้ติดตามก็เสียใจมากๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเสียใจจริงๆค่ะที่ไม่ได้มีคุณลุงมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราอีกแล้วอะไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหนิงด้วยจริงๆค่ะ
ลุงขาลุงขาหนิงทำเสียงอะไรไม่รู้ดังกุกกักกุกกักกับลุงไปดูหน่อยสิ
โอ้โห ซื้ออะไรมาอีกนักหนาเนี่ย ไหนๆกูเห็นแล้วชี้แจงมาที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
อันนี้กระเป๋าน้อย อันนี้29,000อันนี้นาฬิกา 25,000
เออ
อันนี้ก็นาฬิกา 43,000
เออ
อันนี้กระเป๋า 28,000
เออ
พอไหม
พอ
ลุง
โอ้โห
หายใจไว้ลุง
ซื้อยิ่งกับพ่อมึงนี่ขุดบ่อน้ำมันได้หน้าบ้านเนี่ย
อันนี้
พอ กล่องเล็กแค่นี้กล่องใหญ่ขนาดไหน
520,000
หนิงหนิงหนิง ลุงเป็นอะไรก็ไม่รู้เห็นนอนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่ะ เป็นไรอ่ะ
เนี่ยนอนนิ่งอยู่เนี่ย
เป็นอะไรแล้วนะ
ไม่มีแรงเลย
ดีขึ้นป่ะ
ไม่ดีเลยไม่มีแรง
กินข้าวกินปลามั่งก็เปล่า
กิน มีแรงเนี่ย มีแรง
โหลุงคะไปไหนมาไหนไม่อายเดี๋ยวเนี่ยหิ้วกระเป๋าให้เมียตลอดเลยลุง
ลุงไม่อายหรอกลุงรักเมียลุงลุงเนี่ยสามีแห่งชาติเลยนะ
แม่น่าภูมิใจนะมึงอะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ